สุดห่วงเผยอาการพรพรรณหลังจบเกมด้านพ่อใหญ่ IBK ออกมาพูดแบบนี้ลีกเกาหลีเดือดส่งท้ายรอบที่ 5 IBK ของพรพรรณเก็บแต้มสำคัญเกมเจอฮุนไดของวิภาวีปิดฉากกันไปเป็นที่เรียบร้อยกับเกมการแข่งขันในรอบที่ 5 ของโควีลีกเกาหลีใต้เป็นการพบกันระหว่าง IBK อันโทสของกัปตันผู้พรพรรณบุกไปเยือนฮุนไดฮิลเซตรอทอของ2วิภาวีจากการที่ทั้งสองทีมต่างก็ต้องการคะแนนอย่างมากทำให้กลายเป็นเกมที่สู้กันได้อย่างดุเดือดและมีประเด็นให้พูดถึงหลายประเด็นและหลังจากจบเกมทางด้านของพ่อใหญ่หรือโค้ชของ IBK ก็ได้ออกมาพูดถึงอาการบาดเจ็บของพรพรรณในจุดสำคัญที่ฟังแล้วน่าเป็นห่วงอย่างมากเพราะอาจจะส่งผลระยะยาวต่อสุขภาพได้แล้วอาการบาดเจ็บนี้พรพรรณจะฟื้นตัวกลับมาได้ดีเหมะอื่นเดิมหรือไม่เรามารับชมไปพร้อมกันได้เลย
สุดห่วง เผยอาการพรพรรณหลังจบเกม ด้านพ่อใหญ่ IBK ออกมาพูดแบบนี้ IBK ของพรพรรณเก็บแต้มสำคัญเกมเจอฮุนไดของวิภาวี ปิดฉากกันไปเป็นที่เรียบร้อยกับเกมการแข่งขันในรอบที่ 5 ของโคโววีลีกเกาหลีใต้ เป็นการพบกันระหว่าง IBK Altos ของกัปตันผู้พรพรรณบุกไปเยือนฮุนไดฮิลสเตรทของ 2 วิภาวี จากการที่ทั้ง 2 ทีมต่างก็ต้องการคะแนนกันอย่างมากทำให้กลายเป็นเกมที่สู้กันอย่างดุเดือด และมีประเด็นให้พูดถึงหลายประเด็น และหลังจากจบเกมทางด้านของพ่อใหญ่หรือโค้ชของ IBK ก็ได้ออกมาพูดถึงอาการบาดเจ็บของพรพรรณในจุดสำคัญ ที่ฟังแล้วน่าเป็นห่วงอย่างมาก เพราะอาจจะส่งผลในระยะยาวต่อสุขภาพได้ แล้วผลการแข่งขันในนัดนี้จะเป็นทีมไหนที่ได้รับชัยชนะไป และอาการบาดเจ็บของพรพรรณจะฟื้นตัวกลับมาได้ดีเหมือนเดิมหรือไม่ เรามารับชมไปพร้อมกันได้เลยครับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับ จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเกมการแข่งขันนัดสุดท้ายในรอบที่ 5 ของโคโววิลีกเกาหลีใต้ โดยเป็นการเจอกันระหว่างทีมที่มีผู้เล่นไทย 2 ทีม อย่าง IBK Altos ของกัปตันผู้พรพันธ์เกิดปราด ที่บุกไปเยือนฮุนไดฮิลสเตรทของ 2 วิภาวีสีทอง แต่ในเกมนี้ทางด้านของวิภาวียังไม่ได้กลับมาลงสนามช่วยทีม จากการที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณไหล่และต้องพักฟื้นรักษาตัวอยู่ และในเกมนี้ทั้ง 2 ทีมก็สู้กันได้อย่างดุเดือดทำให้ทั้ง 2 ทีมต้องไปตัดสินกันที่เซตสุดท้าย และในเซตที่ 5 ก็เป็นทางด้านของฮุนไดที่มีความมั่นใจมากกว่า และสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 15-8 ทำให้สกอร์รวมเป็นทางด้านของฮุนไดฮิลสเตรทที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะ IBK Altos ไปแบบสุดมัน ด้วยสกอร์ 3-2 เซต จนทำให้ต้องแบ่งแต้มกันไป และหลังจากจบเกมก็มีประเด็นให้พูดถึงหลายประเด็น ที่นอกจากความตึงเครียดของทั้งผู้เล่นและโค้ชในเกมนี้แล้ว ก็ยังมีเรื่องอาการบาดเจ็บของผู้เล่นคนไทยอย่างพรพันธ์ที่หลังจากจบเกมทางด้านโค้ชของทีม IBK อย่างคิมโฮชุน ก็ได้มาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าตนรู้สึกผิดหวังกับผลการแข่งขันในนัดนี้ พร้อมทั้งยังได้มีการพูดถึงอาการบาดเจ็บของผู้เล่นในทีม ที่เกมนี้มีถึง 2 คนที่ได้รับบาดเจ็บจนต้องเปลี่ยนตัวออกไปพัก คนแรกนั่นก็คือซอยจองมิน ดาวรุ่งคนสำคัญของทีมในตำแหน่ง middle block ที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าในเซตที่ 4 ของการแข่งขัน จนต้องเปลี่ยนตัวออก และอีกหนึ่งคนก็คือผู้เล่นคนไทยของเราอย่างกัปตันผู้พรพันธ์ที่มีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกัน จากการที่พรพันธ์เล่นให้กับทีมแบบทุ่มสุดตัว เราจะเห็นได้จากหลายจังหวะในเกมนี้ โดยโค้ชได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของพรพันธ์ที่ฟังแล้วน่าเป็นห่วงว่า พรพันธ์มีอาการปวดที่บริเวณสำคัญ ทั้งบริเวณหลังส่วนล่าง ข้อศอกและไหล่ ผมคิดว่าเธอได้รับบาดเจ็บที่บริเวณไหล่ตอนที่ล้มขณะเล่นเกมรับก็เรียกได้ว่าอาการน่าเป็นห่วงพอสมควรถึงแม้จะเป็นอาการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยที่เกิดขึ้นในเกมนี้แต่ก็ทำเอาอดห่วงไม่ได้เพราะก่อนหน้านี้ตัวของพรพรรณเองก็เคยได้รับบาดเจ็บบริเวณไหล่มาแล้วหลายครั้งเพราะการเล่นที่ลีกเกาหลีที่ถือว่าเป็นลีกชั้นนำที่มีตารางการแข่งขันที่ถี่และแข่งกันหลายนัดที่ไม่ว่าร่างกายจะแข็งแรงแค่ไหนแต่ถ้าหากต้องเจอกับโปรแกรมแบบนี้ก็เกิดอาการบาดเจ็บได้ทั้งนั้นยกตัวอย่างเช่นนัก volleyball ไทยอีกหนึ่งคนอย่างสองวิภาวีสีทองที่ตอนนี้มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณไหล่เหมือนกันจนพลาดลงเล่นให้กับทีมมาแล้วหลายนัดแล้วยิ่งพรพรรณเป็นผู้เล่นในตำแหน่งเซตเตอร์ที่ต้องคอยวิ่งไปทั่วสนามเพื่อเซตบอลแล้วก็ยิ่งจะทำให้ต้องใช้ร่างกายหนักมากยังไม่ต้องพูดถึงอาการบาดเจ็บรุนแรงที่อาจเกิดจากการล้มหรือการเล่นผิดจังหวะเลยแค่อาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆที่เกิดจากความเหนื่อยล้าหรือความเครียดก็อาจส่งผลในระยะยาวจนทำให้ร่างกายทรุดหนักลงได้แล้วยิ่งการแข่งขันระดับนานาชาติอย่างรายการ volleyball เนชั่นลีก 2024 ใกล้เข้ามาแบบนี้ถ้าหากพรพรรณมีการบาดเจ็บและไม่ได้กลับมาช่วยทีมชาติไทยของเราก็คงสร้างความผิดหวังให้กับแฟนๆไม่น้อยที่จะไม่ได้ชมการเล่นของเซตเตอร์มือหนึ่งของไทยและจากที่กล่าวมาก็ขอให้ทั้งสองวิภาวีและพรพรรณหายและกลับมาลงสนามช่วยทีมได้ไวๆนะครับท้ายสุดหากก็มีข่าวสารข้อมูลที่ตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ